พระธาตุพนมทองคำ (จำลอง) ความสูง สี่สิบห้า เซนติเมตร หรือ สิบแปด นิ้ว น้ำหนักองค์พระธาตุพนมทองคำ ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วทั้งสี่ด้าน ทองคำ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม รวมทองคำที่ใช้ในการหล่อทั้งหมด เจ็ด กิโลกรัม มีการแกะสลักอิฐลายประดับ ล้อมองค์พระธาตุพนมทองคำ แปด ด้าน สี่ทิศ ตามพระธาตุพนมองค์จริงทุกประการ ตั้งแต่อิฐลายประดับทิศตะวันออก ด้านซ้ายและด้านขวา อิฐลายประดับทิศใต้ด้านซ้ายและด้านขวา อิฐลายประดับทิศตะวันตกด้านซ้ายและด้านขวา อิฐลายประดับทิศเหนือด้านซ้ายและด้านขวา ทำการแกะสลักลายซุ้มทิศตะวันออก และหน้าบันทิศตะวันออก แกะสลักลายซุ้มทิศใต้ และหน้าบันทิศใต้ แกะสลักลายซุ้มทิศตะวันตก และหน้าบันทิศตะวันตก แกะสลักลายซุ้มทิศเหนือ และหน้าบันทิศเหนือ การหล่อองค์พระธาตุพนมทองคำ (จำลอง) ในครั้งนี้ แกะสลักลายพระธาตุพนมทองคำ เหมือนองค์พระธาตุพนมองค์จริงทุกประการ มีความคมประณีตและวิจิตรสวยงาม จึงเปรียบเสมือนประติมากรรมที่หาค่ามิได้ มีหนึ่งเดียวในประเทศและในโลก ทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำมหาบุญกุศล หล่อพระธาตุพนมทองคำ (จำลอง) บรรจุไว้ภายในองค์พระธาตุพนมองค์จริง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา และของประเทศชาติสืบไปชั่วกาลนาน
ไหวนบขึ้นไหางเกิงกลางเก้ากระหม่อม พุงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนปะกรพะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมขีสกาพระสัพพยุตตยาถวยคุ้มขาจังพร้อมใสเพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม้น้อมขาบ วายขอได้เปิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทชัดทัชัยยาไสซองให้มงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิงอันสันยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังยิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตตญาณอันคุ้มค่ามาดหมายมโนไม่จังน้อมขาบ ลง ว่า ว่าสาธุเธอ